สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกันกับผมปาล์มสามบาทห้าบาทที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันกับช่วงของ Blues Today ครับ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์ยูสุเลมอนโซดา แล้วก็เรดเลมอนโซดา มีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ แล้วก็ฝากด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์มานีออร์แกนิกครับ ใครกำลังมองหาผลิตภัณฑ์ที่ทำจากธรรมชาติก็ไปเลือกซื้อกันได้ครับ ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำรวมไปถึง Lazada และ Shopee ด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ก็เป็นเกมที่เชลซีได้เล่นนัดสุดท้ายก่อนเบรกทีมชาติครับ เสมอกับเอเวอร์ตันไปแบบแหมน่าเสียดายครับ สองประตูต่อสองครับ ฝั่งของเชลซีนี่ขึ้นนำสองรอบเลยครับ ได้ประตูจากเชลฟิลิกแล้วก็จุดโทษของไคฮาแวร์ตซ์ครับ ส่วนเอเวอร์ตันก็ตามตีเสมอได้สองรอบจากอับดุลไลดูกูเร่แล้วก็เอเลียตซิมนะครับ เมื่อวานนี้เชลซีจัดทัพโดยที่ประตูเป็นเกป้า เกมรับมีเบโนเบเดชิลครับ คาริดูคูลิบาลีแล้วก็เวสลีย์โฟฟาน่า วิงซ้ายขวาก็เป็นรีสเจมกับทางด้านของเบนชิเวลนะครับ กลางก็โควาซิชกับเอนโซ แนวรุกใช้ทางด้านของ ไคฮาแวร์ตซ์ครับ เล่นกับพูลิซิชแล้วก็เจาฟิลิกนะครับ ก็จบเกมเชลซีได้เพียงแค่คะแนนเดียวเท่านั้นนะครับหลังจากจบเกมว่าอย่างไรกันบ้างครับ พอตเตอร์พูดถึงผลงานของลูกทีมครับ บอกว่าวันนี้พวกเราเนี่ยทำได้ดีมากครับ แต่ก็รู้สึกผิดหวังกับทั้งสองประตูที่เราเสียกับคู่แข่ง ตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าเราเล่นได้ดีพอแล้วสำหรับการคว้าสามคะแนน แต่สุดท้ายเมื่อเราป้องกันได้ไม่ดีพอ เราก็จะไม่ได้ผลการแข่งขันที่ต้องการ เราแพ้การดวลตัวต่อตัวอยู่หลายครั้งในกรอบเขตโทษ ซึ่งนั่นเป็นเรื่องอันตรายครับ อย่างไรก็ตามเราก็ต้องให้เครดิตกับเอเวอร์ตันด้วย เพราะเขาทำเรื่องนี้ได้ดีนะครับ ขณะที่แกรมพอตเตอร์ครับออกมาแจ้งว่าแม็กกองเต้จะมีชื่ออยู่ในตัวสำรองในม้านั่งสำรองนะครับ และพร้อมจะลงเล่น แต่ก็ยังเป็นเรื่องยากสำหรับการลงเล่นนัดแรก หลังจากนักเตะเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บยาว ในขณะที่เวสลีย์โฟฟาน่าเนี่ยถูกเปลี่ยนตัวออก เพราะมีอาการล้าที่บริเวณแฮมสตริงนะครับ ขณะที่อดัมนิวสันครับบอกว่ามีภาพของเวสลีย์โฟฟาน่า ใช้ถุงน้ำแข็งเนี่ยขนาดใหญ่ประคบต้นขาขวา ซึ่งดูแล้วก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลนะครับ ก็เดี๋ยวโฟฟาน่านี่มีชื่อติดทีมชาติฝรั่งเศสด้วยนะ ไม่รู้ว่าแกจะฝืนไปเล่นหรือเปล่านะครับ ขณะเดียวกันอดัมนิวสันนะครับก็บอกว่าทางแกรมพอตเตอร์ออกมายืนยันครับว่าอัสปิลิเกต้ามีการบาดเจ็บในระหว่างการฝึกซ้อม ส่วนในกรณีของโอบาเมยองนั้นเนี่ย เป็นเพียงแค่ไม่ถูกเลือกติดทีมในวันนี้นะครับก็ไม่มีอาการบาดเจ็บแต่น่าจะถูกตัดออกจากสารระบบแล้วนะสำหรับทางปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองนะครับ นอกจากนี้ครับอดัมนิวสันบอกว่ากรัมพอตเตอร์เนี่ยระบุว่าไม่ต้องการนำบทสนทนาภายในห้องแต่งตัวออกมาพูดครับแต่ลูกทีมของเขารู้สึกหงุดหงิดเพราะทุ่มเทกันเต็มที่และอยากชนะในเกมนี้พวกเขาเล่นได้ดีนะฮะและหงุดหงิดที่เสียประตูกันในลักษณะแบบนั้นนะครับ ขณะที่คาแวสครับโพสต์ใน Twitter ส่วนตัวครับบอกว่ามันไม่ใช่ผลการแข่งขันที่เราต้องการนะครับแต่มันก็เป็นช่วงเวลาที่ดีมาหลายสัปดาห์ความมั่นใจค่อยๆกลับมาพวกเราจะใช้เวลาช่วงเบรกทีมชาติด้วยความรู้สึกในแง่บวกและจะกลับมาให้พร้อมสำหรับเกมต่อไปนะครับ ก็นอกจากนี้ครับทางฝั่งของ เอ่อ Sky Sport ครับโดยเจมี่เรดแนปอดีตนักเตะลิเวอร์พูลครับ ก็ออกมาวิจารณ์เกป้าว่าทำได้ไม่ดีในจังหวะเสียประตูโดยระบุว่าแม้เอเลียตซิมเนี่ยจะพยายามปั่นไซด์ไปที่มุมประตูแต่ผู้รักษาประตูก็ต้องป้องกันได้ดีกว่านี้และเกป้าไม่ได้ใกล้เคียงกับการจะเซฟได้เลยนะครับก็ช็อตนี้นี่ถ้าในมุมมองผมผมมองต่างนะครับผมว่ามันหลุดเดี่ยวๆตัวตัวประตูกว้างแบบนั้นนี่ ยังไงเกป้าก็ หมดสิทธิ์แน่นอนนะครับ ผมว่าตรงนั้นเนี่ยมองที่ชาโลบาดีกว่าครับที่ไปหลุดตำแหน่งจนคูลิบารีต้องไปซ้อนแล้วก็สุดท้ายเบียดสู้เอเลซิมไม่ได้นะครับผมว่า จังหวะนั้นนี่จะไปโทษเกป้าก็ไม่น่าจะใช่ไม่ถูกซะทีเดียวนะฮะขณะที่เลียมทูมี่ครับจาก The Athletic ครับให้ทัศนะในเกมนี้ครับเขาบอกว่าเป็นอีกเกมที่รู้สึกหน่วงๆครับเมื่อบวกกับความรู้สึกว่าบางอย่างไม่แฟร์และบางอย่างเชลซีก็พลาดเอง ทุกคนต้องโดนชอนไดส์เล่นงานสักวันและวันนี้ก็เป็นเชลซีที่โดนเข้าให้หลายจังหวะของเชลซีทำได้ดีในเกมนี้ในการทำลายแนวรับของเอเวอร์ตันชูเอาฟิลิกนั้นจุดประกายเกมรุกในขณะที่เอนโซ เฟอร์นันเดสทุ่มเทอย่างโดดเด่นเชลซีนำถึงสองครั้งแต่ก็พลาดง่ายๆอีกแล้วรายละเอียดของเกมพวกนี้คือสิ่งสำคัญมากหากคุณอยากจะคว้าแชมป์ ยู ซี แอล แม่งมาให้ได้นะครับก็อันนี้เป็นความเห็นของเลียมทูมี่นะครับ ขณะที่ Daily Mail ครับรายงานว่าการที่ค่าวัสดุก่อสร้างเพิ่มสูงขึ้นรวมถึงปัญหาการจราจรและข้อบังคับเรื่องเสียงดังรบกวน จะทำให้การปรับปรุง Stamford Bridge เนี่ยมีราคาที่มันเพิ่มสูงขึ้นไปอีกโดยคาดว่าอาจต้องใช้เงินถึง สองพัน ล้านปอนด์โดยเชลซีคาดว่าจะก่อสร้างเสร็จสิ้นในปี สองพันสามสิบ นะครับ ขณะเดียวกันครับก็มีเรื่องอื่นๆนอกสนามนะครับบอกว่าท็อดโบลี่เนี่ยได้คุยอย่างไม่เป็นทางการกับซาฮิดข่านครับเจ้าของทีมฟูแล่มถึงการขอใช้สนามคาเวนคอตเทจครับ ในกรณีที่เชลซีเนี่ยเริ่มก่อสร้างปรับปรุงสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์จะทำให้พวกเขาต้องย้ายสนามเหย้าใหม่ประมาณสี่ปีครับในระหว่างนั้นโดยลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกที่คาเวนคอตเทจแล้วย้ายไปเล่นในสนามเวมบลีย์หรือทาง ทวิงเคนแฮมนะครับ แทนที่สำหรับเกม ยู ซี แอล หรือเกมในระดับอื่นที่เป็นระดับ เกมระดับเกรด A ครับเพราะว่าทางฟูแล่มเนี่ยบางทีอาจจะเรื่องของสนามมันไม่ผ่านนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอดูว่าถ้าเชลซีย้าย หรือว่าซ่อมหรือว่าทำสแตมฟอร์ดบริดจ์ใหม่เนี่ยจะต้องใช้สนามไหนนะครับ ขณะเดียวกันครับ มีรายงานว่าแกรมพอตเตอร์ยืนยันว่าเมสันเมาส์เนี่ยจะไม่เข้าร่วมแคมป์ทีมชาติอังกฤษนะครับเพราะนักเตะต้องรักษาตัวให้หายจากอาการบาดเจ็บนะครับ แล้วก็เรื่องราวอื่นที่น่าสนใจครับโรมาโน่รายงานว่าท่ามกลางกระแสข่าวลือมากมายว่าเมสันเมาส์จะย้ายออกจากเชลซีนักเตะก็เลยว่าจ้างนิวฟิลวิงส์นะครับมาเป็นเอเย่นคนใหม่ซึ่งเมื่อวานนี้ผมอัปเดตไปแล้วนะครับก็ทำให้ทีมอย่างลิเวอร์พูลแมนยูและนิวคาสเซิลต่างก็จับตามองสถานการณ์นี้เนื่องจากเชลซีเองเนี่ย ต้องการจัดการกับ squad ของทีมครับที่มันมีขนาดใหญ่เกินไปเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นในเคสของเมสันเมาส์เนี่ยต้องคอยตามติดต่อไปเรื่อยๆนะครับข่าวเนี่ยผมอัปเดตให้ทุกวันอยู่แล้วขณะเดียวกันครับฟุตบอลอินไซเดอร์ครับตีไว้เป็นลือได้เลยฮะผมว่าเชลซีต้องการเซ็นสัญญากับอิสลานเมสลีเย่ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของลีดส์ยูไนเต็ดในซัมเมอร์นี้นะครับ แล้วก็ไนตี้มินส์ครับบอกว่ายอสโกกวาดิโอเนี่ยน่าจะเหมือนอยากต้องการย้ายไปเล่นให้กับเรอัลมาดริดมากกว่ามาเล่นในพรีเมียร์ลีกครับแต่ยังไม่แน่ชัดว่ามาดริดเนี่ยจะมีงบมากพอที่จะดึงกองหลังที่มีค่าตัวระดับหนึ่งร้อยล้านปอนด์รายนี้ไปร่วมทีมหรือเปล่านะครับก็เชื่อว่าซัมเมอร์เนี่ยย้ายแน่นะสำหรับทางยอสโกกวาดิโอนะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันครับเพื่อนๆมองว่าเกมเชลซีกับเอเวอร์ตันเสมอเป็นอย่างไรลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็บทสัมภาษณ์ของแกรมพอตเตอร์เนี่ยแหมแกดูนุ่มนิ่มเหลือเกินก็คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามานะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ